บ่แม่นบ่
ตัวใดเกาะ
หนึ่งสี่เก้าล่าง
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 แม่นอยู่บ่
แม่น
ถือกบ่ล่ะ
ถึกอยู่ถึกอยู่
ขันบ่ถือกเด้บัดนี้
ถึก
ถือกแท้บ่
ถึกแค่
แน่นอน
นอน
โอ้
รถเด้อ
รถรถรถไง
รถไผเกาะ
รถไง
รถใน หนึ่งสี่เก้านี่ออกแท้
เอา มันคือไงนี่ถึกอยู่นี่
ปาด ถือกอีหลีถือกจริงๆ
จะมาจริงๆเลย
ฝันบ่
ฟัน
ฝันว่างได
ได้เชื่อว่าเขาเฉลยใจเอาวะเดี๋ยวเชื่อเออเชื่อมาหาผมเนี่ย
คลิปไงพอน
แล้วเดี๋ยวออกกันยัง สี่สี่เก้า
จำกำลังเห็นนี่ล่ะ
เออสี่สี่เก้าลาบุญ
เปียกนี่
ที่บอกนี่ขึ้น
ออกมาขึ้นนี่
มาวัน
บ่
มาวันนี้
โอ้
มาตัวตัวที่
โอ้ไอไอไอจืนบอกว่าตัวใดก่อน
มาวันน่ะ หนึ่งสี่สี่เก้าลาบุญ
หนึ่งสี่สี่เก้าบน
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ฝันแท้
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
ฝันบ่
อืม
ฝันคักแม่นบ่
เออนี่พี่ดอกนี่นี่เออเออนี่นี่ เดี๋ยวนี่สุดแต่ว่านี่นายกออกยังนายกออกยัง สี่สี่เก้า
โอ้
ต้องรักบุญ รักบุญนี่เลือกไง
อ่า
อามีสี่สี่เก้ารักบุญ
นอนจืดเด้อ ล่างบน
สี่สี่สี่เก้าล่างบน
เออ
โอเค
บอกไว้
ถือแท้
คือแค่
ไอ้จืนจิ้มจื้อ แม่นบ่
เออนี่ดินรอล่างนี่นี่
ฮะ
ดินลอย
โอ้จืนล้อว่าเป็นจืนจิ้มจื้อโอ้จืนล้อ
เออเดี๋ยวไม่ได้นี่รอล่างนี่เนี่ย
โอ้
เจ๊เฮ็ดแม่เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเอา
นี่เนี่ย นี่ได้วันนี้นี่ไอ้นี่ลูกสาว
อืม
เออ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่ลูกศิษย์กันเลย
เออ โอ้
อันนี้เด้บัดนี้ อันนี้เด้บัดนี้
เจ๊นี่สวยเจ้า นี่ลูกสาวนี่เฮ้ยไอ้จุดนี่ ลูกศิษย์กัน
เออพี่น้องกัน
เนี่ยเนี่ยผู้สาวสวยเนี่ย
เออแม่นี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 ่ นี่คือแกนี่ลูกสาวอันนี้ไอ้
โอ้นี่ไอ้
เออฮิแมน
ถือแท้ไอ้จืนว่าสายาว่างไดก่อน
ไอ้ย่าเป็นเชี่ย
เอาสายาโอเคไอ้จืนไอ้บ่แม่นไอ้จืนจิ้มจื้อบ่
ผมจะไม่เยอะผมรุ่นอีก
บ่
ผมรุ่นแม่กันอีกผมอยู่ยี่สิบเก้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะผมรุ่นยี่สิบแปดแล้ว
โอ้ โอ้ ผมยี่แปดแล้ว อายุน่ะ
ผมรุ่นแม่น่ะ
อายุน่ะ
เออ
โอ้
อายุยี่สิบแปดแล้ว
เลขที่ออกตัวใดบัดนี้
หกสี่เก้าละพุ่น
โอ้
ตีกันล่างบน
เอาดีๆเอา
อันนี้นะนี่เหรออันนี้
เอาดีๆ
แล้ว
เหรอ
ถามดูมันสิ
เออ
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้า
เก้าล่างบน
เออนี่ไม่มี ร่างปุ่น
ถือแท้
ถึงแค่
จะถามดูมันสิไปตัวอื่น
บายบายก่อนบัดนี้
โอเคน้อง
เฮ็ดเออโอเคน้องบายบาย
ลูกสาวบ๊ายบาย โอเค